สวัสดีครับ Channel GunBangkok นะครับ วันนี้ผมจะมาทำซองปืนพกนอก kydex นะครับ ของปืน SIG Sauer P365 นะครับ พร้อมติดไฟฉาย streamlight tlr-6 นะครับ ตัวนี้ผมติดไฟฉายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบบล็อกเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะนำไปปั๊มขึ้นรูปได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้วัสดุนะครับ เป็นแผ่น kydex ลายคาร์บอนนะครับ ลายคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็ ติดบุหนังนะครับ ด้านในเป็นหนังเทียมหนังไมโครไฟเบอร์นะครับ สีแดงเข้มนะครับ นี่นะครับ บล็อกเรียบร้อยนะครับ พร้อมปั๊ม อันนี้แผ่น kydex เดี๋ยวเราจะนำแผ่นไปอบกันนะครับ เราจะใช้อุณหภูมิประมาณไม่เกิน 150 องศานะครับ เช็คอุณหภูมินะครับว่าได้ที่หรือยังนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ประมาณ 140 กว่าแล้วนะครับ แผ่นนิ่มแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลย หลังจากนั้นเรานำไปกดทับไว้นะครับ เพื่อขึ้นรูป กดให้แน่นเลยนะครับ หลังจาก กดทับทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เราก็มาเอาออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ซองพกนอกของเรานะครับ หลังจากปั๊มขึ้นรูปแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาวาดเส้นนะครับ เพื่อที่จะนำไปตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาร์กจุดสำหรับยึดน็อตก่อนนะครับ ว่าเราจะยึดน็อตบริเวณไหนนะครับ ยึดน็อต2ตัวนะครับ เพื่อความแน่นหนา ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็นำไปตัดนะครับ ตามเส้นที่เราวาดไว้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาตัดตามเส้นที่เราวาดไว้กันนะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ แผ่นใหญ่ๆเหลือแค่นี้นะครับ เราใช้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวต่อไปเรามา ขัดขอบนะครับ เพื่อให้ รอย ฟันเลื่อยที่เราตัดไปนะครับ ให้มันเรียบนะครับ ใช้ แผ่นขัดสายพานนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับไล่เช็คขอบนะครับว่าแผ่นหนังกับแผ่นไคเด็กนะครับยัง ติดอยู่ด้วยกันดีอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องรีบเก็บตั้งแต่ตอนที่กาวยังไม่เย็นมากนะครับผม โอเคนะครับจากนั้นเราจะเก็บรายละเอียด ด้วยการใช้ สว่านมือนะครับ ต่อไปมาขัดด้วยผ้าปัดเงากันนะครับ ต่อไปเรามาเจาะรูเพื่อยึดน็อตนะครับ แล้วก็ติดเทคล็อกนะครับ ต่อไปเรามาติดน็อตยึดกันนะครับ ตรงนี้ถ้าชอบแน่นชอบหลวมก็ปรับตรงนี้เอานะครับ เทคล็อกเข้าไปนะครับ ใช้ยอดน็อตยึด3จุดนะครับ3จุดก็ค่อนข้างที่จะ แน่นหนามากแล้วนะครับผม นี่นะครับ3ตัวนะครับแน่นหนาแข็งแรงมากแล้วนะครับ